มันสิได้เป็นบางท่า
น่ะเป็นบางท่า
ท่าใด
นี่น่ะ
นะครับ โอ้
เมื่อนั้นได้หลายเมื่อนั้นสินค้านั้นได้หลายถึงง่ายง่ายโตเบิ่งแล้ว
มันก็พอกินอยู่ ครับเมียนน่ะมันแล้วแต่ถ้ามันสิกินบ่กิน
มันท่านั้นเจ้าของแค่มาติดก็บ่กินกันละมื้อนี้
เด้อ
บ่ได้สั่งกลับบ้านแล้วได้ไปกันเลย
ปลามันบ่เข้าซั่นน่ะ <laughs> ปลานั้น
แต่มื้อนั้นมาติดกันนะเอ๊ะมันนี่เป็นมื้อวันอย่างน้อยสัก มื้อวันพระน้ำป่ามันนั่นติด
มามื้อวันพระพระอีกเหรอ
มื้อวันพระ
โอ้โหสั้นมาติกมื้อวันพระดีกว่าแสดงว่าเฮ็ดบาปขึ้นแล้วเนี่ย
มันก็ยาก็บ่กินเลยว่ากันมันที่บ่หันน่ะ ถ้ามันที่กินแล้วมันติดเป็นหันมันมาเป็นหันเป็นหมู่เป็นหัน
ครับ แม่น
กันได้กินเออสามตัวสี่ตัวหันกันเลี้ยงกันอยู่
ครับ โอ้กันได้ติดแล้วมันดึงขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
มันมากันเป็นหมู่เด้ปลา
ทีนี้มันหันอะไรเนี่ยมันเงียบแล้วเนี่ย
ครับ
มันขึ้น ยาก็บ่เบิดเนี่ยมันก็หัน
ปลากระดี่กวนไรก็
นี่ปลาก็ดีหลายจังอ่ะ
อันนั้น
ขึ้น
อืมแม่ซ่อนเอาไปเฮ็ดปลาร้าได้เป็นหยัง
เออต้นในช่วงเรา
อันนั้น
นี่จังที่ก็บ่ติดดิ
ครับ
แต่ว่าเบ็ดสามงามเบ็ดสามงามลงเบิ่งก็บ่หันนะผู้เสียนเขามาติด
มันแล้วปลาแล้วแต่ปลาสิกินหรอครับ
อืม
ปลามันสิกินสั่งได้มันก็กิน บ่ว่าสามงามบ่ว่าสองงามบ่ว่างามเดียว
สามงามนะลองมาเบิ่งจังได้ปากมือนะ มันงามมันนะปากมือนะ โอ้ดึงยังไงก็บ่ออกกันละดึงยังไงก็บ่ออกมันคาเงี้ยงไง
อืม ครับ
บ่เคยจะแก้ได้เอามีดปาดอ่ะ
ครับ อันสามงามนะมันปลามันกินเข้าไปบ่เลิก มันโอกาสมันสิหลุดหลาย
อืม ได้ยินจะเห็นเว้ากันพอที่เขามาติดกันชั่วมือนั้นกันว่านิดๆนะเดี๋ยวไปติดเด้อกันนั้น
แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นปลาน้อยๆอ่ะมัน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 ได้อยู่
อือ
ปลาตัวน้อยๆน้อยๆน่ะ
ถ้าป่าใหญ่มันบ่หันบ่
ครับ
อันตรายอีกสามงาม
แม่น
มันบ่หันถ้ามันดึงไปมันหันไปที่ตามที่ติดมันสอดหันซื่อๆ
นี่เนาะเนี่ยหมูลอยอยู่เนี่ย
อืม
ลงไปตอดอ่ะ
มันสอดแล้วบ่หันอีหลีแต่มันสอดแล้วมันรีบไปมันว่ามันที่ติดเนี่ย
ตอดรีดไปนี่ก็เป็นปลา
อืมปลาปลาหันน่ะ
หั่นน่ะ
ปลาขาวปลาหันน่ะอืมปลาสร้อยปลาโครามปลาหัน
ปลาสร้อยปลาหยังไปแล้วนะ
มันติดห้าหันใต้หรอมันจะตกง่ายง่ายมันนั่นได้สามโล
ครับ
อืม
อู้สามโลอะ
อืมได้สามโลมัน
เต็มกระติกวะ
บ่เต็ม
เกือบ
อืมเพราะเพื่อนจะคนมาน้ำกันเพื่อนได้ปลาเก่งตัวเดียวมาน้ำกัน <laughs> ยังมือเนี่ยเอาเบอร์สั้นว่านะบอกว่าเอายนที่มันน้ำจม
เจ็บใจ
มาน้ำกันนะเออมาน้ำกันนะมื่อนี้บ่ให้เรามาก่อนละมาก็บ่ได้ดอกวะ
ปล่อยโลด ครับ
ต้องมาแล้วเจ้านะวะมานำ
ป่าบอกเข้าท่าเพิ่น
ง่ายสิ่งนี้เราก็ได้
ครับ
อันพวกเพื่อนขนาดติดกันอยู่หันพี่น้องฝาแฝดที่มันมาดูนะ มันก็ซื้อเอาแค่นี้ขึ้นขายโลห้าสิบแล้วมีแต่ไม้ไผ่คนป่า
อืมครับ
เราก็อยากมาติดลองเบิ่ง มาแล้วก็ย่าง
ติดแต่ก็ติดใจเอาที่ <laughs> เอ้ามันก็เป็นตาปวดเนาะคันมันได้น่ะ
อืม นี่กลับบ้านกันหลายแล้วเนี่ยติดกันด้วยเนี่ยเออ
แม่นบ่
เพราะว่าป่านบ่กินเนี่ยติดกันเยอะสองสามฟังเนี่ย
โอ้ อืม บัดยามป่ากินได้หลายผมสิมาทุกมื้อเนี่ย เป็นตาเบิ่งจังนี้เนาะ
อืม คุณเดี๋ยวเห็นติดอยู่ทางใต้หน่อยอีกเดี๋ยวเสมอ
อันนะทั้งไฟบ่ติ
เออทางฝ่ายฟังทางนั้นน่ะ
นี่
ตัวนี้จ้ะ
ว้า
จ้ะ
พายังเอา
มาอันนี้ปลาขาวไปเลย
พายังล่ะ
มันปลาขาวก็ไม่นั่นนะ
บ่แม่นแล้ว คันภาษาหมู่อ่างเก็บน้ำน้ำก้อกับปลาน้ำบี้นะ
ปลาปลาขาวหางบี้คือเออปลาน้อยนะเพราะถ้าว่าพื้นปลาน้อยคือติดอยู่ท่าวัดบ้านเฮาไงโอ้ได้กินกว่านี้วะแต่พื้นติดอยู่ท่าวัดนะ
<laughs> ปลาน้อย บ่ ครับ
บ้านเนี่ย
โอ้ใส่เหงื่อบ่เปลียงดีเนาะ
บ่เพียงอ่ะ ลืมเนี่ยก็ละมาปูเฮ็ดอย่างเบิดเรียบร้อยแล้วโอ้ยยาบ่
ลืมเหงื่ออีกเหรอ
เออลืมเนี่ยพอดีบ้านอันนั้นมีเขามาน้ำ
เออ
เขาเป็นถุงมาน้ำเขาก็เลยเอาให้
ครับ
ที่จะกลับไปบ้านเนี่ยบ้านแล้วเนาะฉันว่านะ
เออ
ลืมเนี่ย
โอ้แสดงว่ายอม <laughs>
ก็ชมเดี๋ยวอยู่ในนี่ก็มี
โอ้
ก็ขึ้นนะ
เออ
โอ้โหนะ นึกว่าใส่ถุงแล้วมาปูเฮ็ดอย่างเบิดเรียบร้อยแล้วหาเนี่ย
โอ้ลืม ลืมอย่างอื่นลืมได้อย่าลืมเหงื่อ
ลืมเนี่ยเหมยอ่ะพอดีเขามาเป็นถุงก็เลยย้ายฉันยายกลับบ้านเด้อฉันแบบไม่ได้ติดหรอกว่า
อืม
ลืมยาฉันหรอกเอาเขาย้ายๆฉันนั้น
ดีแล้วเขาใครเออเอาให้อ่ะ
อืมบ้านเดียวกันดีละ
ครับ
งาน
เป็นบางคนนี่หวงเลยเนาะ
อืมนั่นแหละ
ไว้ติกมื้อหน้าอะนะ
อืมใส่ตู้เย็นไว้มันก็พอแพงมากเลยเนี่ยนะคันว่าห่วงก็ได้
ครับ ครับ
ถุงละยี่สิบห้าบาทนะเนี่ยเขาซื้อกันนะเป็นถุงนะ
อืม จะได้ถุงใหญ่เติบก็
อืมถุงไง
โชคดีไป
มาอีกหลายมื้อเลยจะมาเนี่ย
<laughs> มาทึกมือมันบ่กินกับเมื่อยเนาะ
มาจังได๋เขามือใดเขามาแล้วปลากินดี บัดมาแล้วพ่อปลากินดีจากที่ <laughs> ลูกว่าแม่แม่จะไปผู้เดียวเด้อฉันว่านั่นที่มาผู้เดียวนี่ก็เขารู้จักกันแล้วได้หัวแล้วเนี่ย
อืม
จากเขาบอกให้มา
ครับ ห่วงย้าน
อืมย่าน
ตกน้ำตกท่า
อืมไปเด้อไปผู้เดียวนะท่านอืมน่ะ
เป็นลมเป็นแล้ง
ท่านไปเขาหันไปน้ำมันฉันแล้วไม่ดีเราบ่ได้เลยเพราะให้เรามานำ
มาส่องดีกว่ามาหนึง
นั่นน่ะ ก็มาอีกดอกมันก็จะมาก็เดี๋ยวเรามานำได้ละอีกหลายมื้อต้องมามาผู้เดียวหมู่หลายก็กินแต่มันบ่หันเนาะมัน
อยู่ให้อยู่มัน
อืม มาก็มาท่ามาหั่นใช้ตอนปลาไปกิน
โอ้ผม
แต่มันยกยกยกมันน่าดึงลากค้อยไปแล้วมันที่ติดหรือปานนี่มันนะหั่นซื่อๆมันตอดซื่อๆ
ครับ
ปลา
ปลาน้อยมันไหล
ปลาตัวใหญ่ก็เป็นตาหั่นเป็นไดเนาะ
ครับ
ปลามันตัวใหญ่ มันยังมียายหั่นได้ปลาดุกตัวใหญ่กว่า
อืม
เยอะๆ
กลับบ้านเลยจ้ะ
กลับแล้วได้ปลาดุกตัวเดียวปลามันตั้งให้นั่นได้ปลาตัวเดียวมันไปเช้าๆน่ะไปแล้ว
เออ
ยายว่าไปบ้านบ่ฉันยายอีกแต่น้อยก่อนจะไปบ้านนะได้ปลาตัวเดียวนะ
อืม ครับ อันนั้นนะคนบ่ได้ก็ บ่ได้ บ่ได้แท้ คนบ่ได้อะ ก็ยังดีกว่าไปนั่งเฝ้าเบ็ดฝรั่งมาเนี่ย เบ็ดฝรั่งปั้นลงไปเป็น ไอ้ท้อไอ้กับ ท้อกำปั้นเนี่ยปั้นลงไปน่ะ ปั้นเนี่ยแต่ละเที่ยเนี่ย
อันยาละสิ
ครับ
เมื่อนั้นก็ซื้อของยายทั้งนั้นเนาะยายฉันติดอยู่นะฉันได้มือฉันตายกินห้าโมงแรงฉันแค่นั้น
อืม
ฉันเอาไปกะซื้อของฉันโลนึง
ครับ เมื่อใดเมื่อใดมันกินดีก็เป็นตะมัน ดึง สี่ห้านาทีดึงเที่ยก็นี่หลุดอ่ะ
พูด
ปลาอย่างโน่
นั่นติดโย่ป่าใหญ่ป่าให้ลากเบ็ดไป ดึงขึ้นไปก็ละเอาไ่ได้ มันลากไปหันกว่า
กลางวังมันดี
มาทันได้เบิ้งอะ มันท่าดีดีแล้วเนาะท่าดีติดโย่มันซ้ำไม่วางเบ็ดได้สองคันสามคันได้ละอันนี้ได้คันเดียว
อืม ต้องมัดไว้
อืมได้ยินยายหันว่ามัดไว้สัก
เท่าหน้า อันนะ มัดไว้
อืม
อย่างน้อยเขาก็ได้เบ็ดขึ้น <laughs> บ่ได้ลงน้ำ บ่ได้ลำบาก
ปล่อยไปแล้วเออลงเอาไปได้แล้ว
บ่ได้ลำบาก
อืม
อืม ได้ทิมเนาะทีนะ
เออ
ลงเอาบ่ได้อะ มันบ่ได้แพงอหย่างดอกบ่
บ่เพียงดอกเบ็ดดวงละห้าบาทนะ
อันน่ะ เฮ็ดเอาไม้ก็ได้
อืมห้าบาทเลยที่จะได้สักคันมันนะ คันเขาให้โอ้ยายฉันคันให้งามแล้วฉันเขาให้ไหนเนาะ
<laughs> ขันเกียงดีว่าทีเกียงตรงดี
อืมเขาให้ ตามก็มาให้เนี่ยมันโตมันให้ตามนี่
จักโมงแล้วเนาะ
เพราะว่าเนี่ยหมูมันน่ะเสียงมันเลยยกสั่งเที่ยสามเที่ยมันก็บ่เปิดกันบ่เปี้ยกัน
สี่โมงแล้ว อืม
เนี่ยหมูกัน
ผมว่าช่วงป่ามันบ่เข้าหลายซื่อๆ <laughs> หรือว่าปลาซิวมันกินอิ่มเบิดแล้วไอ้ปลากระดี่มัน
ปลาน้อยมันเออปลานี่มันตอดกินเนาะค่ะ
อันน่ะ
มันตอดกินเนี่ยถ้ามันตอดกินมันหน้าที่หันเวลาย้อนไปนี่ตกขึ้นมามันก็หันอยู่นะ
อืม
มันแยมก็ยังอยู่ ทำก็บ่อ้อยคือเฮียนเด้อทำก็เบิด เฮียนอ้อยทำกันนะ
บางคนอ้อยแล้วอ้อยอีกอ้อยแล้วอ้อยอีกอะ
โอ้ยทำที่กินละอ้อยบ่อ้อยไปกินกันละข้างว่าเพื่อนน่ะ
แม่นครับ
กินอันยายไม่ติดอยู่นะคันมันบ่หันยังบ่มักอ้อยทำกันละ ยายหันมันติดอยู่ข้างใต้โธ่กันจะเป็นเครื่องถังเลยยายท่าใดลากเครื่องปุ๋ยไปนำลากถุงทำแล้วก็แบบนั้นหรือยายเนาะ ไม่กิน เขาว่านกันอีหลีเดี๋ยวละทำมันก็ถึงเล่นติดกัน
แม่นครับ
ว่านทุ่มทุ่มทุ่มหน่อยดีกัน
ว่านมันก็มากินหำอีเนี่ยเบิดอะ
นั่นน่ะมันกำลังโตกำลังหันกันอิ่มหำเลยเนาะ
ครับ
เพื่อนน่ะว่านหลายอีหลีไปได้
แม่น กินน้ำอิ่มแล้วก็บ่กินเหี้ยแล้ว
อืม จังยายหันว่านนะมากิน ว่านทำได้เพียงว้ายว่านกระปากกระเดือกกระดี่กินเบิดทำได้กินแต่ก็บ่กินไปละ ปากกระเดือกกระดี่กินเบิดนะจ้ะ
บ่บ่เหลือแล้วปลากระดีน่ะ
อืม
มีแต่ปลากระดีน่ะกินน่ะ
อืม
ปลาพวกปลา เกล็ดแข็งมันบ่ขึ้นมาดอก
อืม โอ้มื้อนั้นมาติดนะมื้อนั้นได้ปลาเครื่องบินกระตัวบักน้อย
ผิวน้ำน่ะ
ให้ยายให้ปวดเอาแล้วยายให้ปล่อยลงน้ำกันนะ
เอ้าปล่อยลงน้ำอีก
อืมปล่อยลงน้ำเดี๋ยวพ่อปลาเครื่องบินเดี๋ยวฉันปล่อยให้เจ้านะฉัน ปล่อยลงน้ำมาเดี๋ยวฉัน
โอ้มีแต่เขา ฆ่ามัน ปล่อยลงน้ำมันไปแพ้อีก
ปล่อยลงน้ำมาเดี๋ยวฉันเออ อันนี้ยายอันนึงมันใช่ไหมติดได้ไปฉันเอาไปให้แมวฉัน
มีนะครับให้หมาให้แมวก็ได้คนบ่กินน่ะ
อืมฉันว่าโอ้เจ้ากระดาษทอดที่ไหนขนาด
เอาผมได้อยู่ให้บ้านผมนะผมไปให้
อืม
บ้านตรงข้ามหน้าบ้านตรงข้ามกว่า
อืม โอ้เจ้ากระดาษที่ดาษให้แมวเนาะ
โอ้โตบักนี้บักนี้อยู่ห้วยน่ะ
นั่นน่ะ ดึงกันที่บ่ขึ้นนะ
หัวนี่ใหญ่กว่ากำปั้นนี่นะ
อืม ไม่กินหรอก
ได้ยินเสียงคนเว้ากันบ่
ว่าละ ขึ้นเถอะ ไปแล้ว
เสาร์ที่
อืมไปแล้ว ไปบ้าน
สี่โมงแล้วก็ล่ะ
น่ะไปบ้าน เกียบใกล้เกียบปลาอีก
ครับ
ไปอยู่บ้าน ใกล้ปลา
นี่
เอาแมวก็ได้ไม่กินนะฮอดไข่ ทั้งหมาทั้งแมวไอ้กินไก่นะ
บ่แม่นมาจากของหรอกวะ
บ่หมาเจ้าของบ่มีหมาข้างบ้านแล้วก็หมาบ้านต่อข้างวัดนะวัดศรีแสนคำนะ
อืม ครับ
วัดศรีแสนคำบ้านล้านค่าเดี๋ยวก็เลี้ยงหมา เป็นยี่สิบสามสิบตัวล้านค่าน่ะ
โอ้เลี้ยงไว้ให้หยังปานนั้น
เลี้ยงมาเมื่อเลี้ยงมาก็เราก็มาเลาะเกี่ยเข้าเด้อเลาะเกี่ยน้ำถนนไงนะ
อืม
เกี่ยคาบเดียวนะ
ครับ
แต่ละมื้อนี่เราซื้ออันโครงไก่มาสับให้มาให้แมวกันนะ มื้อละจากโลพวกเก้าโลสิบโลสิ
โอ้
แล้วเอามาเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็กัดไก่กัดหยังมันเกี่ยเข้าคาบเดียวเนาะหมาก็ได้
ครับผม
เกี่ยเข้าคาบเดียว ก็ขึ้น เลี้ยงเอาแค่เอาว่า แล้วก็มากัดไก่ เลี้ยงให้มันก็กินไก่กัดกิน
หิวขึ้นมาเนาะ
แมวก็กินไข่แล้วก็มาคุบไก่น้อยบัดนี้แมวก็ได้
อืม โอ้ย
ไม่หยัง
น้ำบักขามเฮ็ด
เออหนาวขามเพชรบ่มันหันปากยายบ่
เออ